สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักหักแพง อ่าแฟนแฟน เอฟ ซี แฟนแฟนทางรายการ มนต์มังอีสานนะครับทางช่อง ทีวีมือถือบ่าวอีสาน เอส บี เอ็ม Studio หรือว่า Facebook บ่าวอีสานนะครับ มื้อนี้ก็ อืมสิได้ พาพี่น้องเฮามาพบกับรายการ อีสานบ้านเฮาหรือว่ามูลมังอีสาน เนาะเรื่องพิณเรื่องแคนต่างๆนะพี่น้องมื้อนี้ก็ ถือว่า ออกมาเอาวิวทิวทัศน์ <laughs> เพื่อนเห็นว่า วิวฉากหลังเนาะพี่น้องเพื่อว่า เป็นการ อนุรักษ์ อนุรักษ์เพื่อนว่าอนุรักษ์ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ ข้างหลังก็สิมี อ่าไอ้ทุย ไอ้ทุยเป็น อยู่ทางหลังกำลังกินหญ้าอยู่ พอดีกันเข้ากันบรรยากาศเนาะมื้อนี้ก็จะนำเอา เอาแคนมา ให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้เบิ่งได้ฟังกันครับเพราะว่า ปกติแล้วเนาะดนตรี พื้นเมืองอีสานเฮาก็จะมีพิณมีแคนมีโหวดโป่งลางซ้อ หลายๆอย่างเป็นดนตรีพื้นบ้านดนตรีดั้งเดิมเพิ่นว่าเนาะเป็นดนตรีพื้นเมืองแคนนี่ก็เป็นดนตรีดั้งเดิมเนาะพี่น้องครับผม บ่ว่าจะเป็นแคน อ่าแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอิ้นไล่เอิ้นแคนนี่เอิ้นคือเป็น แคนเก้าแคนสิบแคนสิบครึ่งแคนสิบเอ็ดสิบเอ็ดครึ่งแคนสิบสอง เนาะถ้าเอิ้นเป็นเป็นคีย์สากลเนาะพี่น้องเอิ้นเป็นคีย์สากลกะ F minor G minor A minor D minor B minor มันสิมีมีหลายคีย์คือกันเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อ่า เวทีอ่าเวทีอ่าพิธีกรดำเนินรายการนี่สิเป็นโฮมเข่ง <laughs> นะพี่น้องเป็นโฮมเข่ง โฮมเข่งอยู่ไฮ่อยู่นาอุ้ยเข้าท่าแล้วเนาะพี่น้องครับผมเข้าท่าบรรยากาศเข้าท่าเพิ่นว่าเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็มีกฎใหม่ออกมานะพี่น้องกฎใหม่มาคือหมายความว่า ถ่ายคลิปถ่ายอิหยังต่างๆนี่ ห้ามติด คนอื่นทั้งหลัง <laughs> ฉะนั้นแล้วเฮาก็จัง หาวิธีการก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอานี่ล่ะไอ้ทุยเพิ่นคือสิบ่ไปฟ้องดอกเนาะไอ้ทุย <laughs> เห็นบ่ นี่เอิ้นภาษา เว้ากันกับเพิ่นก็ได้นะพี่น้อง อ่ะต่อไปจะให้พี่น้องเฮาได้ฟัง เอา ลายฉบับเดิมซะก่อนเนาะแคนนี่มันก็ต้องมี ลายสอย สอยน้อยสอยใหญ่ ลายรองรองน้อยรองใหญ่ แล้วก็ลายเตยเตยน้อยเตยใหญ่ ก็ไปทั้งลำเพลินลำเพลินสมัยเก่าลำเพลินประยุกต์ แล้วก็เป็นเพลงเป็นอย่างต่างๆไปเนาะพี่น้องเฮาก็เป่าประยุกต์เป่าประกอบไปเนาะครับ วันนี้ถือว่าได้ฉากบรรยากาศดีที่สุด อ่านะครับมีอ่า นี่แหละแขกรับเชิญ <laughs> อ๋อเพิ่นกะ ฟังเฮาเว้าอยู่เอาพี่น้องอ่ะอันดับแรกฟังให้ฟังลายทางสั้นเพิ่นเอิ้นว่าลายทางสั้นหรือว่าลาย สอยใหญ่นะพี่น้อง เชิญรับชมครับ พาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศหรือว่ามา อ่ารีวิวทิวทัศน์ อยู่ใต้ห่มไม้อล่างพี่น้องใต้ห่มไม้ล่าง <laughs> เนี่ยโอ้คักหลายนะพี่น้องคักหลาย นี่ผู้ใดสิมาอยู่ทางหลังเฮาบ่มีดอกเนาะพี่น้องมีแต่ไร่แต่นาโอ้เฮาก็เฮ็ดเอาไปตามยุคใหม่ เนาะครับ มื้อนี้ก็นำเสียงพิณเสียงแคนมาฝากพี่น้องเฮาคือเก่านะครับผม เป็นรายการอนุรักษ์มรดก ดนตรีพื้นบ้านอีสานเนาะครับบ่ว่าจะเป็นพิณ เป็นแคน นะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ผ่านไปหนึ่งลาย เพื่อเดินว่า ลายสอยลายสอยใหญ่เนาะครับ บัดนี้พี่น้องเฮามาฟัง ลายปูสายเนาะครับ แคนเล่มหนึ่งนี่ถ้าทั้งสอยมันจะเป่าได้สามลายเนาะครับบ่ว่าจะเป็น ลายสอยใหญ่ ลายสอยปูสาย แล้วก็จะมีลายสอยติดสูตรนะครับ อ่ะพี่น้องเฮาบัดนี้ก็มาติดตามฟัง ในลายสอยปูสาย เชิญครับ นี่เป็นเอิ้นลายสอยโปรสายนะครับ ลายสอยโปรสายคือเฮาก็ต้องเน้น เน้นโปรสายนะพี่น้อง โดโดโด เป็นเสียงหลักเสียงหลักเพิ่นเอิ้นเป็นทั้งสอยนะครับ นี่คือสอยลายโปรสาย <laughs> เป็นลายแคนพื้นฐานเพิ่นว่าเนาะ อ่า ผู้ข้าเองก็บ่ค่อยได้เป่าปานใดบางบางที่ลมก็บ่อยากทันเนาะ เป่าแคนนี่มันสิมีเทคนิคเพิ่นว่าเนาะพี่น้องมีเทคนิค อ่าคือ ลม ลมกับลิ้นนะครับต้องประสานงานกันแล้วก็นิ้วมือนิ้วมือที่เฮานับเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างพลังพลังปอดเวลาเฮาดันมันเฮาเฮาดันลมเข้าไปในแคน อืมฉะนั้นแล้วถ้าถ้าพลังปอดบ่ดีกับเป่าก็บ่บ่ดีเด้พี่น้องเนาะคือจังผู้ข่าวเนี่ยคือกันแต่ก่อนนี่เป่านี่ มันสิแคนนี่มันสิจวดจวดจวดไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคันถ้าเป่าไปโดนเนี่ยมันก็เมื่อยเพราะว่าก็ธรรมดาเนาะเพิ่นว่าตาม ตามช่วงจังหวะจะโคน <laughs> นะพี่น้องตาม เพิ่นเอิ้นตามหยังตามอายุตาม อย่างของคนเฮาเนี่ยนะพี่น้องเนาะเป็นของธรรมดาเพิ่นว่าเนาะ ซ้ำหมากใหม่เนาะหมากใหม่แต่น้อยมากก็ ใหญ่ก็พ่วมเดือมพ่วมเฮิมพ่วมแสบพ่วมเบ่งพ่วมตึงอย่างเพิ่นว่าไปอันนี้คือการสังขารคนเฮาก็ เป็นของธรรมดาเพิ่นว่าแต่ว่า เสียงแคนนี่เป็นอมตะเนาะ เป่ายามใดก็ม่วนยามนั้นเป่าม่วนก็แฮ่งม่วนเนาะพี่น้องบ่มีเฒ่าบ่มีหนุ่มบ่มีลาคันเฮาเป่าม่วนก็ม่วนเนาะอันนี้คือ คือแคนเนาะพี่น้องเป็นลายแคนเพิ่นลายแคน แคนเล่มนึงหรือว่าแคนดวงนึงมันสิเป่าได้หลายทางเนาะครับบ่ว่าสิเป็นทาง ลายสอยใหญ่ที่พี่น้องเราได้ฟังผ่านมาแล้วก็ลายสอยโป้ซ้าย หรือว่าลายสอยติดสูตร แล้วก็จะมีทั้ง ลองลองหน่อยลองใหญ่ลองติดสูตรมีเตยเตยพม่าลำเพลินแล้วก็ประยุกต์ไปหลายๆลายเนาะเพิ่นเอิ้นว่า เป็นเป็นลายแคนแต่ว่ามื้อนี้มาสาธิตที่พี่น้องเราได้ฟังกันให้พี่น้องเราได้ฟังกันลายพื้นฐานเนาะครับพอเพิ่นเอิ้นว่าพอเป็นสังเขปพอเป็นกระแสยาให้ อ่าเราบรรดาที่อาจารย์เพิ่นกำลังสิผู้อยากร่ำเรียนเนาะแต่ว่าก็ ขอโทษขออภัยเนาะขอกราบคารวะบรรดาครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอ่าเป็นรุ่นครูรุ่นรุ่นก่อนๆเนาะ อ่าที่บ่าวอีสานได้ร่ำเรียนมาก็จาก ครูอาจารย์อาจารย์หมอแคนของผู้ขายนี่ก็คือเป็นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นน้าเนาะครับเป็นน้าเป็นน้องของแม่เฮา คือคุณพ่อคุณพ่อลีดวงพิลาอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเพราะว่า เพิ่นเป็นต้นต้นต้นสังกัดหรือว่าเป็นต้นต้นแบบที่ที่ผู้ขาได้ไปเรียนนำเพิ่นหลังจากนั้นมาก็เฮาก็มา อ่า ประยุกต์มาเรียนเพิ่มเติมจากอีกผู้นึงอาจารย์อีกผู้นึงหมอแคนอู้เป่าเก่งหลายพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังยังอยู่แต่เพิ่นก็สิประมาณ เกือบแปดสิบปีแล้วมั้งเนาะคือหมอแคนเพลินนะครับหมอแคนเพลินอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณครูบาอาจารย์เฮา <laughs> เป็นอาจารย์ของบ่าวอีสานนี่แหละเนาะเอิ้นเพิ่นลุงเพิ่นลุงเพิ่นเนี่ยแต่ก่อนเกิดอ้ายเพิ่น <laughs> นะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ ได้ไผได้เคย แต่ว่าเราก็ยังอยู่ดอกเนาะอยู่ทางพุ่นละทาง บ้านตาแหลวหัวหน้าเนาะพี่น้องตาแหลวหัวหน้าอำเภออำเภอ อำเภอเขมราฐบ่เนาะหรือว่าอำเภอนาตาลนี่แหละเนาะบ่าวอีสานก็จำบ่ค่อยแม่นปานใดเนาะครับ เป็นเป็นหมอแคนระดับบรมครูคือกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสบ่าวอีสานสิได้นำเก็บเอา ลายแคนเก่าๆของ อ่าบรรดาพ่อครูหมอแคนเพิ่นเนาะ มาจัดเก็บไว้เนาะพี่น้องจัดเก็บไว้เพื่อจะให้ลูกให้หลานเฮาได้ฟังไว้ว่า อะไรแคนพื้นฐานลายแคนดั้งเดิมอีหลีหรอการเป่าแคนแต่ละคนนี่ก็สิบ่คือกันพี่น้องเพราะว่าเรียนเรียนคนคู่จีปู่คนวาดคือจังบอกกันไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเฮาจะได้กะ มีหยังกะที่ชมกันเข้ามาม่วนหรือบ่ม่วนจังได๋ก็ได้เนาะ <laughs> แต่ขออนุญาตบัดคำคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นที่อาวุโสกว่าแล้วล่ะเนาะพี่น้องแล้วก็ เราบรรดาอาจารย์แคนเก่งๆรุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่ารุ่นนี่ล่ะก็มีหลายผู้หลายคนนำกันเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเป็น ของแต่ละ เอกลักษณ์ของแต่ละคนบ่คือกันเนาะการเป่าแคนนะพี่น้องครับผมผู้นึงเป่าไปอย่างนึงแต่ว่าเป่าลายเดียวกันอยู่แต่ว่าคนละสังวาสเพิ่นว่าเนาะอ้าวบัดที่นี้ก็ พี่น้องเฮาก็ขอฝากไว้ในก็แล้วกันทางช่อง ทีวีมือถือบ่าวอีสาน เอส บี เอ็ม Studio เนาะแล้วก็ทาง Facebook นะครับห้องบันทึกเสียง เอส บี เอ็ม Studio กับศูนย์รวมมรดกมูลมังอีสานต่างๆอามื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่แฟนๆเฮาติดตามเนาะครับ อืมฟังเป็นสังเขปเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวจังได๋คันพี่น้องเฮาอยากฟัง อยากฟังเป็น อัน ทางการอีหลีเนาะเพิ่นเอิ้นว่าลายหนึ่งลายหนึ่งก็เฮาเป่าอย่างกีฬาก็ให้ได้จักประมาณจักสามนาทีเนาะพี่น้องเป่าเป็นเป็นลายลายทั้งสั้นลายทั้งรองลายทั้งยาวเนี่ยเป็นสามนาทีพี่น้องเฮาก็ติดตามรับชมได้ทาง อ่าช่องทีวีมือถือบ่าวอีสาน YouTube เนาะครับบ่าวอีสาน เอส บี เอ็ม Studio นะครับผมพี่น้องเฮาก็จะได้รับชมเสียงพิณเสียงแคนเสียงหลงเสียงลำต่างๆหรือว่ากิจกรรม ที่สำคัญของชาวพื้นบ้านอีสานเฮาเนาะจารีตประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างเต็มอัญญาอยู่นะพี่น้องฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ในก็แล้วกันนะพี่น้องครับอ่ะขอขอบคุณมีหลายๆให้แฟนรายการเฮาทุกทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเฒ่าอย่าแก่ <laughs> นะพี่น้องครับผมอ่ะบ่เป็นอย่างเราอายุแค่เพียงตัวเลขเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะมาเว้าน้องหัวมวลจัดจี้จ่อยกันจังพ้อกันในโอกาสต่อไปพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้สนุกกันแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ